สวัสดีครับทุกทุกท่านผมพรหมพงษ์ครับ ครับผมวันนี้เพิ่งเลิกงานมาดึกเลิกงานมาตอนห้าทุ่มครับก็เลย พักผ่อนนิดนึงเราค่อยมา บันทึกคลิป เอาพระมาให้ทุกท่านดูกันครับวันนี้เอาเหรียญ หลวงปู่ศรี วัดถ้ำเขาบุญนาคครับรุ่น อายุหนึ่งร้อยยี่สิบหกปีนะครับ ครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผ่านงานประกวดมาครับแต่ว่าผ่านเข้าไปเฉยๆนะครับไม่ไม่ได้ ไม่ได้อันดับคือสภาพเหรียญก็เป็นสภาพเหรียญที่ใช้นะครับ เออเหรียญนี้จุดสังเกตหลักๆในการดูเหรียญ เหรียญนี้ก็คือ เอ่อตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมฮะ ตาผมก็ไม่ค่อยดีนะผมขออนุญาตนะ ตรงตรงหัววอแหวนนะครับหัวแหวนวอแหวนตรงนี้แล้วก็สระอูตรงนี้มันจะมีเส้นวิ่งต่อหากันครับ เอ่อตรง ตัววอแหวนแล้วก็สระอูตรงเนี้ยก็จะมีเส้นวิ่งหากันครับ จุดจุดสังเกตอันดับแรกครับ จุดจุดที่สองก็คือหางนอหนูตรงนี้ครับ หางนอหนูตรงนี้ครับจะมันจะมีเส้น ต่อจากหางนอหนูไปคล้ายๆเป็นปลายเข็มนะครับ อันดับสองนะอันดับสามใต้ใต้ขา ใต้หน้าแข้งหลวงพ่อด้าน ด้านซ้ายมือขององค์พระก็จะมีนี่ เนื้อเกินเป็นติ่งๆอยู่ตรงนี้นะ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหม ครับผม แต่องค์นี้ องค์นี้ไม่มีโค้ดภาษาจีนนะครับปกติก็จะเป็นมีโค้ดภาษาจีนนะ ตรงนี้ไม่มีแต่องค์นี้ผ่านงานประกวดมาแล้วนะครับ กรรมการท่านรับเข้าไปแล้วแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้อันดับเพราะว่าเป็นสภาพที่ใช้มาก เยอะมามาก ก็เลย ผ่านเข้าไปก็ดีใจแล้วครับ ครับผม ขอบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ขอบไม่แน่ใจเห็นไหม ขอบ ขอบเหรียญ ขอบด้านซ้าย ครับ จุดสังเกตหลักๆพื้นฐานการดูเหรียญนี้ก็อยู่ประมาณนี้ครับก็คือตัวหัววอแหวนตรงนี้ จะมีเส้นลากมา มาชนกับ สระอูอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็หางหางนอหนูอยู่ตรง ใต้องค์พระจะมีเส้นต่อแหลมๆคล้ายคล้ายกับ ปลายเข็มครับแล้วก็หน้าแข้งด้านด้านซ้ายขององค์พระนะครับ จะมีติ่ง เนื้อที่เป็นเนื้อเป็นติ่งๆอยู่ตรงนี้ ครับผม ก็มีประมาณนี้ครับการพิจารณา พื้นฐานของเหรียญ อายุ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปีของหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคครับผม